แต่ว่าอร่อย
เขายักหน้า
แสดงว่าอร่อย
อร่อยใช่ไหมกินใหญ่เลยหวาน
อร่อย
ชื่นชื่นใจไง
ไง
หวาน หวานนสากอร่อยไหมองุ่นอร่อยไหม
ไม่ได้ยิน
อร่อยไหมหืม
ยักหน้า
องุ่นอร่อยไหม
กินกล้วยมาหลายมื้อแล้ว
องุ่นน่ะพี่ก็ใหญ่ฝากมาให้ อร่อยไหมจ๊ะน่ะเคี้ยวใหญ่เลย
จำไม่ได้ จำเนื้อเสียงไม่ได้สักคน
เคี้ยวใหญ่เลยอ่ะเสียงป้อนเสียงป้อน ดุนใหญ่
ยังไม่หมดปาก
ยังไม่หมดปากกินขนกินองุ่นที่พี่ก็ใหญ่ฝากให้นะเนี่ยเคี้ยวใหญ่เลย ปอกแล้วก็ฝานครึ่งเนี่ย ยิ้มหวานเชียเคี้ยวใหญ่เคี้ยวใหญ่ <laughs> อ่ายังแข็งแรงอยู่เป็นร้อยปีนั่นน่ะ
อ่ะป้อนละป้อนละ
นั่นเคี้ยวใหญ่เคี้ยวใหญ่องุ่นหวานเจี๊ยบเลยองุ่นนอกอย่างดีนะเนี่ย วันเนี้ยแต่ถ้าเขากินเยอะเราก็ปอก
ไม่ได้กินหรอกมัน
เขาก็กิน
มาให้อีกได้
จะไปเกานะเดี๋ยวเลือดไหล
ได้นะสัก
พรุ่งนี้
มันตกสะเก็ด
ให้นาลีฝานมาให้
เขาอยู่บ้านเขาก็กินได้แกกินทุกอย่าง
อ้าม
มานั่งนี่มานั่งนี่
แข็งแรงแข็งแรงนะ
พักอย่าไปเกาเดี๋ยวเลือดไหล
แข็งแรงนะนะ สู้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 
โก๊ะกลาง โก๊ะกลาง เนี่ยอ่านี่ไงอยู่เนี่ยเนี่ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวเกาะกลาง
สู้สู้
สู้สู้
ไหนมืออยู่ไหน
มืออยู่ไหนสู้สู้
มืออยู่ไหน มืออยู่ไหนมืออะ
สู้สู้จี
สู้สู้สู้สองนิ้ว
สู้สองนิ้ว
สู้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 ตายร้อยยี่สิบสู้ตายร้อยยี่สิบสู้สู้
จำได้ไหม
สู้สู้
อ่าอ่า
จำได้ไหมโก๊ะกลาง นี่นี่นี่
นี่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 โกกลางจำได้ปะหลานหลานน้าหลานน้าหลานน้าโกกลางอยู่เชียงใหม่อ่ะ อยู่เชียงใหม่
โก๊ะกลางอยู่เชียงใหม่
จำได้ไหม
อยู่เชียงใหม่
จำได้คิดใหญ่เลย อ่ากินองุ่นก่อนกินองุ่น
นึก
อ
แสดงว่าอร่อยนะ
นึกนึก
าม
เตีย
นึกนึกนึก
แสดงว่าอร่อย
ใช่คือบอกน้องว่าถ้าเกิด กินแล้วไม่อร่อยอะหยุดพักก่อน แต่ถ้าแต่หยุดพักปุ๊บแปะตาก็อ้าปากใช่ไหม
อ่า
ก็กินเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้
กินอย่างนี้เขาได้ขับถ่ายได้ด้วยนะผลไม้
ถ้าปถ้าป ถ้าป้อนกล้วยไม่กินแล้ว
เหรอ
เบื่อแล้ว
ไม่กินแล้ว เบื่อแล้ว
เบื่อ นี่สลับกันได้เดี๋ยวพี่เอาองุ่นมาให้
ป้อนขนมออกว่าไป
อืม
ไม่เอา
องุ่นเนี่ยเขาเคี้ยวเห็นไหมเขาหวานขึ้นใจ
อ๋อ
อันนั้นเป็นเอนไซม์ค่อยๆป้อนไปนะ เอาใส่ช้อนค่อยๆป้อนทีละช้อนก็ได้
กินน่ารักจริงๆ เก่งสุดยอดเลย ให้สองมือเลยเดี๋ยวกลับบ้านกินเก่งๆ หายเร็วๆ โอเคป่ะ
ได้ยินไหม
แล้วตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ ที่คิ้วอ่ะ
มันเหมือนกับคัน
คันและเกา
คันเขาเกาเกาเกามันก็เลยเป็นถลอกถลอกถลอกไปเรื่อยเลย